ครับกับสวัสดีมิตรรักแฟนไพ่ Tarot ทุกท่านนะครับผมบิวครับจากเพจนาฬิกาไพ่ Tarot ก็วันนี้จะมาพูดคุยครับกันในหัวข้อที่ว่า นักอ่านไพ่นะครับควรจะกลัวเจ้ากรรมนายเวรหรือเปล่านะครับก็เป็นปัญหาสุดคลาสสิกนะครับ นักอ่านไพ่มือใหม่เนี่ยชอบจะกลัวกันนะครับเจ้ากรรมนายเวรนะครับ กลัวยังไงนะครับกลัวว่าเนี่ยเวลาแบบพออ่านไพ่ไปแล้วเนี่ย แล้วลูกค้าเนี่ยเหมือนกับเปลี่ยนการกระทำนะฮะแล้ว เจ้ากรรมนายเวรของลูกค้าเนี่ยจะไม่ชอบใจนะครับ ว่าเอ้ยมันควรจะเป็นแบบนี้อะไรอย่างนี้พอมีนักอ่านไพ่เข้ามารบกวนปุ๊บก็ชีวิตเขาก็เปลี่ยนไปอะไรอย่างนี้ พอเขาไม่ชอบใจนะครับหมายถึงเจ้ากรรมนายเวรนะไม่ชอบใจก็จะมาเล่นงานตัวนักอ่านไพ่เองแบบนั้นนะครับ ก็ ตอนแรกนะครับผมเชื่อว่านักอ่านไพ่หลายๆท่านนะครับอาจจะยังไม่กลัวนะครับอาจจะไม่นึกถึงด้วยซ้ำนะแต่พออ่านไพ่ไปให้เพื่อนให้อะไรเงี้ยเริ่มทัก เฮ้ยไม่กลัวเจ้ากรรมนายเวรหรออะไรเงี้ยคนแรกก็เฉยๆไม่เป็นไรพอคนเริ่มทักเข้านะเนี่ยเห็นคนนั้นเขาป่วยเนี่ย อ่านไพ่เยอะเนี่ยไม่สบายอะไรเงี้ยนะก็เริ่มเชื่อแล้วนะ ประกอบกับตอนนั้นเหมือนกับว่าแบบ ไปเดินเตะเสามั่งนะรถเฉี่ยวมั่งอะไรเงี้ยก็เริ่มจะคิดเฮ้ย เพราะเจ้ากรรมนายเวรของคนอื่นเขามาเล่นงานเราหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ ก็จะประมาณนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะเรื่องเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยมันเป็นความเชื่อแบบหนึ่ง นะเป็นความเชื่อแบบหนึ่งนะเชื่อว่าเนี่ย เราเหมือนกับว่าแบบมีตัวอะไรติดตามเราตลอดนะครับคอย ทำร้ายเราไม่ให้เราแบบ ทำนั่นทำนี่ได้สะดวกอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวผมเองเนี่ย ตั้งแต่เริ่มอ่านไพ่มาผมก็ไม่ได้เชื่อเรื่องพวกนี้นะครับ พอไม่เชื่อนะครับก็เลยไม่ได้กลัว นะ ก็ง่ายๆเลยแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้เอางี้ละกันนะครับสมมุติว่า เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยมีจริงกันละกันนะ เวลาที่เราอ่านไพ่เนี่ยนะครับแล้ว เราทำให้ชีวิตคนอื่นเขาดีขึ้นเนี่ยนะ ทำไมเราถึงต้องคิดว่าเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเขาจะไม่ชอบใจ นะเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเขาเป็นตัวอะไรที่แบบว่าแบบเอาแต่ใจขนาดนั้นนะว่าแบบเอ้ยพอชีวิตคนหนึ่งดีขึ้นแล้วแบบเฮ้ยตาร้อนนะ อยากจะทำลายชีวิตมันเหลือเกินเงี้ยนะฮะ ทำไมครับนั่นเราต้องลองคิดแบบนี้ดูก่อนนะว่าทำไมเจ้ากรรมนายเวรถึงแบบ เป็นตัวเจ้าปัญหาอะไรแบบนี้นะ หรือว่ามันเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยคือแบบเกิดมาเพื่อแบบเล่นงานชีวิตคน อย่างเดียวหรือเปล่านะ ถ้าเราคิดแบบนี้แล้วเนี่ยคือเราก็อยากจะด่ามันสักทีใช่ไหมครับ เอ๊ะเจ้ากรรมนายเวรทำไมแบบ วุ่นวายกับชีวิตเราเหลือเกินนะครับ คือ ถ้าพูดถึงอาชีพที่ต้องช่วยเหลือคนเนี่ยมันก็มีตั้งหลายอาชีพนะครับอย่างหมอพยาบาลแบบนักดับเพลิงอะไรอย่างเงี้ย คือคนเหล่านี้ทำให้ชีวิตคนเนี่ย ดีขึ้น นะรอดตายนะครับ โกงความตายกันเลยนะครับ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยนะครับเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเขาก็คงแบบ โอ้ยลงไปดิ้นน่ะนอนลงไปดิ้นเลยครับ <laughs> ทำไมแบบ มันจะตายอยู่แล้วไปช่วยมันขึ้นมาทำไมอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็คงจะแบบฆ่าล้างเผ่าพันธุ์คนแบบนี้ไปหมดทั้งโลกแล้วนะครับ ใช่ไหมครับเพราะว่ามันถ้าสมมติว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับมันไม่ถูกไม่ควรใช่ไหมครับเขาจะตายอยู่แล้วไปทางเขาฟื้นขึ้นมาใช่ไหมครับ ผมว่ามันก็เป็นเหตุผลที่เพียงพอแล้วนะครับว่าถ้าเราเนี่ย อ่านไพ่นะครับแล้วก็ทำให้ชีวิตคนอื่นเขาดีขึ้นเนี่ย เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปกลัวเจ้ากรรมนายเวร นะ ไม่จำเป็นต้องกลัวเลยนะครับพอเรา มีแนวคิดในลักษณะนี้แล้วนะครับ แต่นะครับ สิ่งที่นักอ่านไพ่นะครับควรจะกลัวจริงๆนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่ เวลาที่เราเนี่ยอ่านไพ่นะครับแล้วไปทำให้คนอื่นมีความทุกข์ อันเนี้ยต้องกลัวเลยนะกลัวให้แบบเข้าเส้นเลือดเลยนะครับ อย่างไปอ่านไพ่นะครับทายให้คนอื่นว่าเนี่ยแฟนคุณจะนอกใจนะเงี้ยนะ หรือว่าห้ามออกจากบ้าน อาทิตย์หน้านะเดี๋ยวจะมีอันเป็นไปมีอุบัติเหตุร้ายแรงอะไรเงี้ย หรือว่าไปอ่านไพ่ว่า ดวงคุณเนี่ย ไม่สามารถที่จะเจอรักแท้ได้ นะหรือว่าคนใกล้ตัวเนี่ยขโมยของไปเนี่ยไปอ่านอย่างเงี้ยครับ ควรจะกลัวควรที่จะระวังอย่างมากนะครับ เพราะว่าผลลัพธ์ที่ได้จากการกระทำแบบนี้นะครับ คือเหมือนกับเวรกรรมนะครับมันจะกลับมาเล่นงานคุณนะครับไม่ทางตรงก็ทางอ้อมนะครับไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะครับ แบบถึงเนื้อถึงตัวเลยก็คงจะแบบมาถล่มสำนักครับ <laughs> ไปอ่านว่าแฟนเขาแบบนอกใจอะไรเงี้ยคือแบบ เขาพาแฟนมาเลยนะครับมาถล่มสำนักเลยอะไรแบบเนี้ย ซึ่งไอ้อะไรที่เป็นการทำนายแบบนี้นะครับ อย่าไปทำนะครับควรที่จะแบบ บันทึกไว้ในความทรงจำไว้ในหัวเลยนะว่าไม่ควรทำแบบนี้นะครับหรือว่าควรจะกลัว นะการอ่านไพ่แบบนี้นะครับ แปลกมากนะครับที่นักอ่านไพ่นะครับที่กลัวเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยกลัวจนขนหัวลุกเลย แต่ว่าก็ยังอ่านไพ่ในลักษณะแบบนี้ นะ แปลกมากนะครับ แถมนะครับแถมว่ายังยกตัวเองอีกด้วยนะครับว่าแบบเนี่ยฉันเป็นนักอ่านไพ่นะเป็นคนเปิดกรรมแก้กรรมนะครับแล้วก็พร้อมที่จะ ให้เจ้ากรรมนายเวรของคุณเนี่ยมาทำร้ายฉันอะไรแบบเนี้ย เนี่ยครับมันมีคนแบบนี้อยู่จริงๆนะครับ ทั้งที่ไอ้การทำนายแบบนี้นะครับมันทำลายชีวิตคนอื่นไปทั้งครึ่งนึงแล้วนะครับ ไปบอกว่า ดวงคุณจะไม่เจอรักแท้อย่างเงี้ย นะไป ก็เท่ากับว่าคุณเนี่ยไปพังทลายชีวิตความรักของเขาทั้งชีวิตเลย เนี่ยอย่างเงี้ยไม่กลัวนะครับแต่ไปกลัวเจ้ากรรมนายเวรนะครับ เนี่ยพอมาถึงตรงนี้ครับผมก็คงจะ ไปบอกให้ใครเชื่ออะไรยังไงไม่ได้นะครับแต่อยากให้ลองพิจารณาดู นะครับ ว่าสิ่งที่เราควรจะกลัวจริงๆนั้นน่ะมันคืออะไรกันแน่นะครับ ระหว่างเจ้ากรรมนายเวรนะฮะ ตัวอะไรก็ไม่รู้ที่เรามองไม่เห็นนะครับ กับการที่เราทำให้ คนอื่นเนี่ยมีความทุกข์แบบซึ่งหน้าเลยเราควรจะกลัวอะไรมากกว่ากันก็ลองเอาเก็บไปคิดดูแล้วกันนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับขอให้อ่านไพ่อย่างมีความสุขนะครับ ไม่ต้องกลัวเจ้ากรรมนายเวรนะครับถ้าเรายังอ่านไพ่แล้วยังมอบความสุขให้คนอื่นอยู่นะครับอ่ะก็วันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ